เราชวนคุยเรื่องนี้กับพลโทพงศกรรอดชมภูนะครับ ตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับพลโทพงศกรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเรื่องอิสราเอลปาเลสไตน์จะเป็นเรื่องที่ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งนะครับพลโทพงศกร ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเนี่ย พลโทพงศกรเห็นประเด็นไหนจากสิ่งที่เกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมาในฉนวนกาซาในอิสราเอลในปาเลสไตน์ครับ
คือถ้าในมุมมองผมเองเนี่ยนะครับอาจจะต่างจากท่านอื่นนิดหน่อยก็คือผมมองเป็นภาพใหญ่นะครับว่า มันเป็นเรื่องที่ เหมือนกับว่าฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกเนี่ยเขาสู้กันนะครับ ฝั่งตะวันออกก็จะเป็นรัสเซียเป็นผู้นำนะ
ครับ
แล้วก็ไปเชื่อมโยงกับอิหร่านเราก็รู้ว่าอิหร่านสนับสนุนทางรัสเซียอยู่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ข่าวซึ่งออกมาช่วงเมื่อเช้านี้ก็คืออิหร่านสนับสนุนการกระทำของ กลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับ แล้วก็อาวุธต่างๆเนี่ยก็สนับสนุนจากทางอิหร่านด้วยสนับสนุนจากทาง รัสเซียด้วยนะครับมันเป็นเหมือนกับว่า แล้วยังมีอีกหน่อยก็คืออีกสักพักนึงเนี่ย เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ทาง รัสเซียก็บอกว่าตะวันตกเนี่ยนะ เอาเวลาไปดูเรื่องตะวันออกกลางดีกว่าไหม คือมาอย่ามาเสียเวลาอยู่ที่ยูเครนเลยนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นความคิดของผมเนี่ยผมใช้คำว่าล้อมเวยช่วยเจ้า นะก็คือ เราต้องเข้าใจว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นหัวใจของตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกานะเป็นหัวใจเพราะว่า คนยิวเราพูดง่ายๆเขาไปอยู่ในวงการธนาคารนะและวงการการ
อืม
บันเทิงแสดงการไอ้เรื่องทางสายภาคบริการทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นชาวยิวทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นต้นตำรับของระบบธนาคารโลกเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
นี่ทางอเมริกาก็เห็นอิสราเอลเนี่ยเป็นหัวใจ ดังนั้นวิธีการจะทำให้ อเมริกาต้องหันเหไปทางอื่นเนี่ยผมก็คิดว่า รัสเซียกับอิหร่านน่าจะคุยกันนะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะถอยจากยูเครนไปได้บ้างเนี่ยนะเพราะอาวุธต่างๆก็ส่งมาเยอะเหลือเกิน ก็
อืม
ล้อมวยช่วยเจ้าง่ายดีนะครับให้สหรัฐนี่จำเป็นจะต้องย้าย การสนับสนุนต่างๆเนี่ยไปช่วยอิสราเอลนะนั่นก็ผมมองอย่างนี้นะอันนี้ผมว่าเป็นลักษณะแบบนี้จะอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นง่ายที่สุดเพราะว่ามันนิ่งมานานละในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็ขีปนาวุธของไม่ใช่ขีปนาวุธเป็นจรวดทั่วไปมากกว่า
ครับ อืม ครับ
ของกลุ่มฮามาสที่ยิงมาเนี่ยก็เป็น
อืม
จรวดที่ไม่ได้มีคุณภาพอะไรมากมายนะใช้การยิงสาดครับแล้วก็
อืม
วันหนึ่งก็ประมาณพันลูกพันลูกแต่ก็ใช้เยอะนะ
ครับ
ใช้จาก การสนับสนุนจากทางฝากตะวันออกเนี่ยก็คือรัสเซียกับทางอิหร่านเนี่ยเยอะอยู่
อืม
แต่นี้ ถ้าเรามองว่าไปขั้นหนึ่งก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่ารัสเซียคล้ายๆกับว่า มันจำเป็นจะต้องมีจุดอื่นช่วยในการที่เขาจะทำการรบใน ในยูเครนนะก็เลยใช้วิธีการนะอันนี้อาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็
อืม ครับ
ฝากเป็นข้อคิดเป็นอีกแง่มุมหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
อืม โอ้แต่ถ้าภาพเป็นแบบนั้นนี่ก็ยิ่งสะท้อนว่าโลกของเรามันเชื่อมกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณโทพงศกรครับ
มันเป็นตะวันออกตะวันตกนะครับ มันเป็นค่ายแล้วตอนนี้จริงๆมันเป็นค่าย
อืม
แล้วค่ายนั้นก็จะมีอะไรบ้างก็ไล่ดูก็มันเป็นเหมือนกันหมดแล้วครับ
ครับ
แล้วอีกค่ายหนึ่งก็เป็นก็ชัดเจนตอนตะวันตกก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งชัดเจนก็นำโดยสหรัฐตามด้วยอังกฤษนะฮะ
ครับ
แล้วก็ตามมาไกลก็คือเยอรมันแล้วก็มีฝรั่งเศสบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็สหภาพยุโรปก็ตามมา
อืม
โดยเฉพาะยิ่งคนที่จะสู้กับรัสเซียก็ยุโรปตะวันออกแล้วแต่แต่ละคนก็จะมี
ครับ
agenda ที่ไม่เหมือนกันนะมีแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเราซ่อนเร้นอันนี้ก็คือความเชื่อมโยงนะฮะในฝั่งของรัสเซียอิหร่านนะที่ออกมาในวันนี้คือถ้าไม่ออกวันนี้
อืม
ผมก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ
แต่เมื่อพูดออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่าใช่ต้องเห็นความเชื่อมโยงเร็วกันไปสักนิดหนึ่งถ้าเป็นผมจะดึงไว้สัก2
อืม อืม ครับ
วัน <laughs> ดึงเวลา
<laughs>
ไปปล่อย
ครับ
นะฮะ
ครับ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของการศึกล่ะครับพลโทพงศกรมีคนตั้งข้อสังเกตว่า เกิดอะไรขึ้นกับอิสราเอลกันแน่ทำไม ถึงปล่อยให้การโจมตีแบบฉับพลันเกิดขึ้นได้ทั้งๆที่ชื่อเสียงเรียงนามของกองทัพอิสราเอลก็โดดเด่นหน่วยข่าวกรองชื่อเสียงเรียงนามของระบบป้องกันภัยทางอากาศ irondome ก็มีความชัดเจนว่าโอ้เป็นอันดับต้นๆของโลกทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ในเชิงของการศึกมีคำอธิบายอะไรกับเรื่องนี้ไหมครับ
ผมก็จะอธิบายในทางที่ไม่เหมือนใครก็อีกแล้วนะซึ่งก็น่าเป็นห่วงผมจริงๆอธิบายอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
มันเป็นโอกาสที่หาได้ยาก ที่กลุ่มติดอาวุธหรือหุ่นแรงฮามาสเนี่ย จะมีการสนับสนุนจากอิหร่านและรัสเซียน้อยเท่านี้อีกแล้ว คิดดูให้ดีนะแต่ก่อนเนี่ยเขามีการสนับสนุนไม่จำกัดใช่ไหมยิงได้ทุกวันอ่ะยิงมาเรื่อยๆเขียนรู้เยอะไปหมดเลย
ครับ อืม
อาวุธต่างๆก็มีเต็มไปหมดเลยก่อการร้ายนู่นนี่นั่นไปเรื่อยถึงวันหนึ่งเนี่ยที่ตัวของ รัสเซียและรัสเซียเนี่ยตึงและตึงมือแล้วต้องเอาอิหร่านบ้างก็เหนือไปช่วยบ้างเนี่ยนะครับ
อืม
ทรัพยากรตรงนี้จะหายไป ถ้าเป็นอิสราเอล
ครับ
อยากจะรบให้ชนะเนี่ย ทำไมไม่ปล่อยให้ทางนี้บุกเข้ามาล่ะ นะเพราะจริงๆ
อืม
ทุกจุดครับ รู้
ครับ
ขนาดที่ว่าใครเดินเข้าตึกไหนชื่ออะไรไปอยู่ตรงไหนเวลาเท่าไหร่เขารู้หมดฮะ
อืม ครับ
นะอันนี้ก็มองในอิสราเอลในแง่ร้ายไปนิดนึงว่ายอมแต่นี่นึกไม่ถึงว่าจะมาขนาดนี้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะผมเชื่อว่าเขาน่าจะปล่อยให้เข้ามาแต่ว่าวิธีการเข้ามาเขาก็ไม่ได้เปิดประตูเข้ามาง่ายๆเขาขุดอุโมงค์บ้างอะไรบ้างเข้ามา
อืม
แล้วก็มีช่องว่างบางแห่งบ้างเท่านั้นเองซึ่งเราก็มันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเปิดเต็มที่หรอกแต่ว่าคราวนี้มันมาเยอะ
ครับ
แล้วก็ถามเมื่อสักครู่ก็ได้ยินว่า irondome ทำไม รับไม่ได้มันรับไม่ไหวครับมันเยอะเกินไปเหมือนกับแพทริออตของที่ยูเครนใช้อยู่นะมันก็รับไม่ไหวเหมือนกันถ้ามาเยอะจริงๆมันบางส่วนปลายไปได้บางส่วนก็เหลือหลุดเข้าไปนะครับก็ไม่ถือว่าเยอะแต่ก็
อืม ครับ
ลงในพื้นที่สำคัญเนี่ยในเมืองหลวงคือเขาตั้งใจยิงเมืองใหญ่ทั้งนั้น นะครับ
อืม
แล้วก็ มีทั้งเทลอาวีฟแล้วก็รีฮาฟอร์ดที่ผมเคยไปเรียนที่อิสราเอลอยู่7 เดือน
ครับ
ก็ไปตกที่ตรงนั้นเหมือนกันอ๋อใกล้ๆที่ผมเคยไปเรียน มันก็เห็นว่า
<chuckles>
เขายิงไปทุกแห่งนะครับทั่วไปหมดทีนี้มันฉนวนกาซาเนี่ยต้องเข้าใจอยู่ทางใต้ใช่ไหมอยู่ทางใต้ของอิสราเอลนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวของ คือปาเลสไตน์เนี่ยเราจะมองภาพเป็นภาพรวมไม่ได้ มันแยกไปสองส่วน
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เวสต์แบงก์อยู่ข้างบนที่มันใกล้ๆตรงอยู่ติดเรียกว่าเยรูซาเล็มเลยล่ะ เยรูซาเล็มตะวันออกนะครับแล้วก็ไปทางด้านตะวันออกแต่เขาเรียกว่าเวสต์แบงก์คือ
ครับ
พื้นที่ทางตะวันตกนี่นะครับ เป็นกลุ่มพูดง่ายๆก็คือมาจากอาราฟัตนั่นแหละคืออาฟาตานะครับ
ครับ
กลุ่มเนี่ย จะเจรจามากกว่าแล้วก็คือเขาอยู่มานานแล้วเขาสู้มานานแล้วสู้มาจนมีความรู้สึกว่ามีแต่คนแก่ๆแล้วล่ะแล้วก็ยอมที่จะอยู่อย่างสันติแล้วแต่จะมีคนรุ่นใหม่รุ่นที่อายุน้อยหน่อยเป็นหนุ่มสาวอะไรเนี่ยเขาก็จะมีความไม่พอใจก็ตั้งเป็นกลุ่มติดอาวุธพิเศษขึ้นมาจำนวนมากเลยในนั้นก็มีนะครับแล้วที่เป็นเข้มแข็งจริงๆก็คือฮามาสซึ่งฮามาสเนี่ยบางครั้งก็ไปได้เสียงอยู่ใน
อืม
ปาเลสไตน์ที่เป็นแผ่นดินใหญ่เหมือนกันแล้วคราวนั้นก็เกิดการกันใหญ่เลยจนกระทั่งอยู่ไม่ได้แล้วก็ต้องมาอยู่เฉพาะที่ฉนวนกาซา
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเขาก็มองว่า ถ้าฮามาสเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยความนิยมจะมากขึ้น แล้วเขาก็จะมีค่านิยมทางการเมืองคือได้ชัยชนะทางการเมืองใน แผ่นดินใหญ่ของปาเลสไตน์ได้อีกเหมือนกันเห็นไหมมันมีสองอันแยกกันดังนั้นเนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นความคิดทางการเมืองอย่างหนึ่งของเขา ซึ่งผมเชื่อว่าเขาต้องการระดมกำลังที่จะ ได้คำสนับสนุนดีกว่า ได้รับความนิยมต่างๆเพื่อจะเข้าไปมีอำนาจอยู่ ในตัวของปาเลสไตน์ใหญ่เหมือนกันก็เป็นวิธีการทางการเมืองนะฮะแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยคนที่อายุน้อยหน่อยก็คือเยาวชนหนุ่มสาวหรือว่าคนที่ทำงาน วัย40 ปีลงมาเนี่ยก็จะไปร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายหรือกลุ่มรุนแรงนี่มากหน่อยนะครับ
อืม
นี่พอมันมีเห็นความแยกกันอย่างนี้แล้วเนี่ยทางอิสราเอลเนี่ยก็น่าจะใช้วิธีการ เจรจาทางกลุ่มฟาตาแล้วก็ใช้กำลังจากทางกาซาซะมากกว่าเพื่อจะไม่มีการตีตลบหลังแล้วตัวเองก็จะบุกมาข้างล่างตอนนี้เขาเข้าใจว่าบุกเข้ามาแล้วก็มีการปะทะกันก็รุนแรง
อืม
มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากแล้วนะครับก็ไปเรื่อยๆครับแต่ว่าในความเห็นผมไม่น่าจะนาน
อืม ครับ
ครับ
พลโทพงศกรมองการโต้กลับถึงขั้นไหนครับพลโทพงศกรมองการโต้กลับของฝ่ายอิสราเอลถึงการบุกฉนวนกาซาเต็มรูปแบบ ซึ่งจะนำไปสู่ การโจมตีครั้งใหญ่แล้วก็อาจจะมีคนเสียชีวิตจำนวนมากมันจะไปถึงขั้นนั้นไหมครับหรือว่าภาพการโจมตีมันจะเป็นการปะทะการตอบโต้การสู้รบเหมือนที่เราเห็นในช่วงเวลาที่ผ่านๆมาครับ
จะเปลี่ยนไหมครับ งานนี้น่าที่จะเป็นสิ่งที่ย้อนรอยสิ่งที่ทาง
อืม
กลุ่มผู้รุนแรงเขาบอกว่าจะลบอิสราเอลออกจากแผนที่ผมเชื่อว่า อิสราเอลน่าจะลบ กลุ่มฮามาสออกจากกาซาเลย ลบยังไงยังไม่แน่ใจเพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าจะเป็น
อืม
มันก็รู้สึกจะมีความโหดร้ายปนๆอยู่นะ
อืม
งานนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อทางศาสนาด้วยแหละมันก็จะมาพร้อมความโหดร้ายอยู่แล้ว นะครับอันนี้มันก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่โหดร้าย จุดอ่อนของฮามาสคือไปบุกเขาก่อนนะครับแล้วก็ไปทำการที่มันไม่ควรจะทำนะฮะพออิสราเอลเข้ากลับเนี่ยก็เอากลับค่อนข้างจะแรงแล้วผมว่าเขาจะถือโอกาส ในการที่จะ
อืม
เขาเรียกว่าขจัดเสี้ยนหนามนะภาษาไทยคือขจัด
ครับ
ออกไปให้พ้นเลยนะครับเขาก็จะมีความปลอดภัยไปจนถึง ทางแถบทะเลทรายเขาจะได้ปลอดภัยสักทีนะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาผมว่าเขาจะมองตรงนั้นแล้วที่เหลือเขาจะได้ขึ้นไปทางเหนือไปที่ราบสูงกัวลันเพื่อจะป้องกันตัวเองเนี่ย
อืม
ทางซีเรียถ้าจะมีเหตุต่อไป ในอนาคตเขาไม่อยากที่จะ
อืม
ต้องแบ่งกำลังไปสองฝ่ายข้างบนกับข้างล่างนะครับ
ครับ พลโทพงศกรมองว่า ทัศนคติที่เปลี่ยนไปของชาติอาหรับอื่นๆที่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหรือเป็นประมาณปีหนึ่งเนี่ยดูจะไปฟื้นความสัมพันธ์หรือว่ากลับไปปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลเนี่ยมันจะส่งผลในการโดดเดี่ยวปาเลสไตน์หรือฮามาสมากน้อยแค่ไหนครับหรือสุดท้ายความเป็นเอกภาพของชาติอาหรับชาติมุสลิมต่อกรณีปาเลสไตน์จะยังคงอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันไหมครับ
เป็นความเห็นผมเนี่ยนะครับปาเลสไตน์ยังอยู่ นะครับแล้วก็คนส่วนใหญ่ปาเลสไตน์ก็ยังอยู่ดี นะก็คือตรงเวสต์แบงก์เขาจะอยู่กับตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
ส่วนกลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยคือต้องเข้าใจว่ามันไม่เหมือนสงครามช่วงปี 1948 เลยแถวนั้นซึ่งเป็นสงครามระหว่าง อาหรับอิสราเอลนะครับตามด้วยสงคราม6วันกับสงครามยมคิปปูเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของประเทศกับประเทศรบกันใช่ไหม แต่เนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้มันเป็นเรื่องของกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ของเรียกว่าเป็นชาวอาหรับก็ได้แต่เป็นคนส่วนหนึ่งซึ่งคนส่วนเนี้ย ก็บังเอิญว่าทำการที่ใช้หัวรุนแรงมานานแล้วแล้วก็โจมตีอิสราเอลมาต่อเนื่องเป็นปีๆแล้วอ่ะ มันก็เลยมีความชอบธรรมที่อิสราเอลจะใช้กำลังได้นะครับ
อืม อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ประเทศอื่นๆนี่ยากที่จะเข้ามาร่วม ที่สำคัญก็คือใน เรียกว่าศาสนาอิสลามเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นสองนิกายใช่ไหมมีนิกายชีอะห์ซุนนีนะครับ
ครับ อืม
ชีอะห์ก็คืออิหร่านนะฮะแล้วก็ทางผู้ปกครองก็คืออัสซาดของซีเรีย
ครับ
แต่ข้างล่างเป็นซุนนีเห็นไหมมันกลับกัน
ครับ
แล้วถ้าจะไปอีกทีก็ทางอิรักอิรักก็คือคนข้างล่างเป็นชีอะห์ข้างบนเป็นซุนนีอะไรก็แล้วแต่นี่ก็คือความไขว้ไปไขว้มาเลยเกิดปัญหา อยู่ในตะวันออกกลางทีนี้สิ่งที่ชาติอาหรับจะมองเนี่ยผมว่าทางซุนนีเนี่ยเขาจะค่อนข้างนิ่ง เพื่อที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้เพราะว่าช่วงเวลาที่สันติภาพที่ผ่านมาเป็น10 ปีเนี่ย หลายประเทศก็เปลี่ยนแปลงประเทศตัวเองไปพอสมควร
อืม
จริงๆก็เริ่มตั้งแต่จอร์แดนนะครับก็ค่อยๆไปคุยกับอิสราเอลแล้วก็เริ่มมีความสัมพันธ์ด้านการค้าการลงทุนด้วยกันนะครับแล้วก็ ทางประเทศอื่นๆเนี่ยก็คล้ายๆว่าจะมีความต้องการที่อยู่ในประเทศตัวเองซะมากกว่าที่จะไปรบกับอิสราเอล
ครับ
ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นชีอะที่จะมาช่วยเนี่ยอย่างซีเรียเนี่ยเขามีสงครามมาติดต่อมาหลายปีแล้วเนี่ยผมว่าอาซาดไม่มีกำลังที่จะมาช่วย นั่นคือหนึ่งชีอะนะ
อืม
ชีอะที่สองก็คืออิหร่านเท่านั้นที่จะช่วยได้
ครับ อืม
เมื่อเหลือเท่านี้เนี่ยมันก็กลายเป็นส่วนน้อยไง เป็นส่วนน้อยของ
อืม
สันนิบาตอาหรับ ก็ที่เหลือก็แล้วแต่ว่า มันจะมีชนวนพิเศษอะไรไหมซึ่งเขาจะไปรวมตัวกันใหม่ซึ่งผมยังไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าอิสราเอลก็ย่อมจำกัดเขตของตัวเองว่าจะทำอะไรก็จะทำเฉพาะในฉนวนกาซา นะครับแล้วเพราะว่าเขาจะแก้แค้นกันเรื่องของเขาประเทศอื่นก็ยังก็จะเรียกร้องให้มีการเจรจาอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่อิสราเอลผมว่าไม่หยุดคราวนี้จะไม่หยุดครับจะไปจนสุดทางเลย
อืมเพราะฉะนั้น ถ้าเอามุมมองของพลโทพงศกรภาพการเจรจาก็จะยากที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าดูเหมือนว่าอิสราเอลอาจจะใช้โอกาสนี้ในการดำเนินการขั้นเด็ดขาดแล้ว
ที่มันมีการหยุดสงครามที่ผ่านมาอาหรับอิสราเอลเนี่ยก็คือสหประชาชาติเข้ามาร่วมในการที่จะเจรจาใช่ไหมครับแต่งานเนี่ยมันเป็น
ครับ
เนื่องจากกลุ่มฮามาสเนี่ยอเมริกาและทางสหภาพยุโรปเนี่ยก็ถือเป็นกลุ่มก่อการร้าย พอเป็นกลุ่มก่อการร้ายในการเจรจาจะยากมันไม่ใช่เรื่องประเทศไง
อืม
ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างประเทศกับประเทศมันเป็นกลุ่มก่อการร้ายตัวปาเลสไตน์เองผมก็เชื่อว่า กลุ่มฟาตาเนี่ยเขาอาจจะมาสนับสนุนเหรอผมยังไม่เชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่แน่ต้องรอดูกันว่าเขาจะมีความรู้สึกด้านศาสนาแล้วก็เชื้อชาติเขาเนี่ยมากขนาดไหน แต่เพื่อความเป็นปกติสุขเนี่ยเขาอาจจะปล่อยให้กลุ่มฮามาสว่าไปเพราะฮามาส เปิดฉากเองอ่ะคุณก็ต้องรับผิดชอบเองน่าจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็เกิดความแตกแยกใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นอันเดียวกันแบบสมัยก่อนโอกาสที่จะมีการเข้ามา
ครับ อืม
เป็นพันธมิตรกันเข้ามา ทำการรบเนี่ยแล้วเปิดการเจรจาเป็นปกติเนี่ย การเจรจาคือระหว่างประเทศกับประเทศไง
ครับ
แล้วยูเอ็นเข้ามามีส่วนร่วมได้นี่มันเกิดยาก มันเป็นเรื่องของการปราบผู้ก่อการร้ายนะ
อืม
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะการเจรจาจะค่อนข้างยากอยู่ครับ
ครับ อืม นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูบอกอย่างนี้ครับพลโทพงศกรบอกว่า นี่อาจจะเป็นสงครามที่ยาวนานนะแต่ว่าถ้ามองแบบพื้นฐานนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการถกเถียงกันแหละมองแบบพื้นฐานก็คือ พลโทพงศกรบอกว่า เนี่ยเป็นการสู้การปะทะกันระหว่างกลุ่มหนึ่งคือรัฐก็คืออิสราเอลกับกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มติดอาวุธไม่ใช่รัฐแล้วก็ถูกมองเป็นกลุ่มก่อการร้ายด้วย สงครามมันจะยาวขนาดนั้นเลยเหรอครับทำไมนายกรัฐมนตรีอิสราเอลถึงประเมินว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันจะเป็นเกมยาวอะครับ มันน่าจะจัดการง่าย ในมุมของอิสราเอลไม่ใช่เหรอครับ
การใช้กำลังตามแบบเนี่ยจริงๆต้องเข้าเร็วออกเร็ว แต่ว่าสงครามมันไม่เกี่ยวกับเรื่องกำลังตามแบบสุดท้ายก็มีก่อการร้ายภายในได้
อืม
ใช่ไหมกว่าที่จะจบอะไรต่างกว่าที่จะ
ครับ
คือตอนบุกครั้งแรกเนี่ยเหมือนกับ ที่สหรัฐไปบุกอะไรนะอิรักอะไรเงี้ย หรืออัฟกานิสถานบุกแป๊บเดียว
อืม
ใช่ไหมครับอาจจะเตรียมการนานหน่อยแล้วก็บุกแป๊บเดียว บุกเสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ยคือสงครามคือมีก่อการร้ายมีการลอบยิงอะไรต่างอันนั้นก็ว่ากันไปแต่การใช้กำลังผมเชื่อว่าการใช้กำลังตามแบบเนี่ยจะไม่นานเพราะอยู่นานไม่ได้อยู่นานนี่เสียเปรียบ ต้องเข้าไปแล้วก็จัดการ
ครับ
อาจารย์ระเบียบการปกครองแล้วก็มีพวกตำรวจที่หรือทหารที่จะมาช่วยตำรวจเนี่ยดูแลปกครองคน ซึ่งผมคิดว่าเขาจะใช้วิธีการ ไล่คนออกมากกว่านะอันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ของโลกเลย สหประชาชาติอาจจะต้องมาดูแลตรงนี้เพราะว่าจะมีการไล่คนที่ หนีตายเหมือนจะหนีจากซีเรียจำนวนมากเป็นอาจจะเป็นหลายแสนคนเนี่ยนะครับ แล้วปัญหาก็คือว่าคนเหล่านี้เป็นคนหัวรุนแรงยุโรปไม่รับแน่นอนนะยุโรปไม่รับแน่อันนี้จะมีการลอยแพกันยังไง
อืม ครับ
หรือประเทศอื่นๆอย่างประเทศที่เป็นประเทศอื่นๆอย่างที่เขาเป็นซุนนีเนี่ยเขาก็ไม่รับอ่ะ เขาไม่รับชีอะห์ไปเขาก็กลัวนะอันนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
อืม
คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปยังไงนะก็เดี๋ยวค่อยๆว่า
ครับ อืม
อาจจะส่งไปอิหร่านมั้งอันนี้ก็แล้วแต่
อืม ครับ ทีนี้เนี่ยผมต่อประเด็นเลยนะครับพลโทพงศกรพลโทพงศกรบอกว่ามันจะเป็นสงครามยาว การรบตามแบบอาจจะเกิดขึ้นในช่วงสั้นๆแต่ว่ามันจะมีภาพของความรุนแรงก่อการร้ายเกิดขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าเป้าหมายเนี่ยกลุ่มฮามาสก็ต้องมองอิสราเอลนั่นเท่ากับว่าต่อจากนี้อิสราเอลจะไม่ใช่ประเทศที่ปลอดภัยเลยนะครับ ผมมองโลกในแง่ร้ายกับอิสราเอลมากเกินไปไหมครับเนี่ย
คือถ้าสมมุติว่าอิสราเอลเข้าไปอยู่ในฉนวนกาซาได้เนี่ยอาวุธต่างๆของฮามาสก็หมดครับ อิสราเอลจะปลอดภัยขึ้น อันนี้จะอาจจะมองตรงข้ามกับทางคุณจอมพลนิดหนึ่งแต่เขาไปบุกไปยึดอาวุธต่างๆคือมันเป็นฐานจรวดอยู่ไงคือฐานจรวดโดนจัดการซะเขาก็ปลอดภัยแล้วเขาขอแค่นั้น
ครับ อืม อืม
นะไม่มีอะไรมากกว่านั้นว่าการที่จะแทรกซึมไปวางระเบิดอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องปกติของอิสราเอลโดนอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม อืม ทีนี้ย้อนกลับมาถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไทยครับรายงานล่าสุดก็มีผู้ที่เป็นแรงงานไทยเสียชีวิตไป2คนมีผู้บาดเจ็บบางส่วนแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือมีแรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ข้อมูลที่เป็นตัวเลขออกมาเนี่ยเชื่อได้ว่าจำนวนที่แท้จริงอาจจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนในหลายๆจุด รัฐบาลไทยต้องทำยังไงครับเนี่ยในฐานะที่พลโทพงศกรเคยเป็นเจ้าหน้าที่ความมั่นคงมาก่อนเนี่ยเราต้องทำยังไงกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้ครับ
คือเรื่องอันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องเอาคนที่ปลอดภัยก่อนก็คือคนที่อยู่ เกษตรกรแรงงานที่ไปทำงานการเกษตรที่ด้านใต้ของ อิสราเอลออกมาให้ได้ก่อนซึ่งก็เข้าใจว่าทางรัฐบาลจะส่งเครื่องบินไปแล้ว ภายใน 24 ชั่วโมงไปถึงนี่นะครับว่าเอาออกมาให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของการที่จะผู้เสียชีวิตแล้วรู้สึกว่ามีผู้บาดเจ็บไป 3-4 คนเนี่ย เข้าใจว่าได้ติดต่อทางอิสราเอลให้เข้าไปช่วยแล้ว
ครับ
ที่ว่าบาดเจ็บอยู่แล้วจะมีกำลังทหารเข้าไปช่วยนะครับ 3-4 คนแต่ที่เป็นตัวประกันเนี่ยผมว่ายากเพราะว่าเขาจะไปทำเป็นโล่มนุษย์ นะแล้วมันเป็นอีกขั้นหนึ่งซึ่ง
อืม
การเจรจายากครับเพราะว่าพวกนี้เขาจะไม่ฟัง เพราะว่าเขาถือ
ครับ
ต้องเข้าใจว่าเวลาเขาขึ้นบุกเข้ามาปั๊บเขาบอกว่าดินแดนของเขาเนี่ยคนที่มาอยู่เนี่ยคือพวกที่เป็นไซออนิสต์ หรือคนที่มาช่วย
อืม
คนยิวอะไรต่างเป็นไซออนิสต์ก็คือกลุ่มเป็นอีกความเชื่อหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ความเชื่อของเขาอ่ะนั้นไอ้ความปราณีคงไม่มี
ครับ
มันก็ต้องพยายามที่จะคุยกับทาง กลุ่มฮามาสซึ่งผมว่ายาก ต้องไปคุยไปที่ปาเลสไตน์ให้
อืม
ทางฟาตาเนี่ยเขาคุยไปทางนี้บอกว่าใครที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นชาวต่างชาติเนี่ยช่วยปล่อยได้ไหมเพื่อ มนุษยธรรมอะไรก็ว่าไปนะครับ
อืม ซึ่งก็ถ้าพูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายถูกต้องไหมครับ
เป็นสิ่งที่คุยยาก อาจจะเป็นไปได้ก็คุยยากอยู่ก็ต้องผ่านที่ปาเลสไตน์นะครับคุยไปที่ทาง
อืม
ปาเลสไตน์รัฐบาลปาเลสไตน์เนี่ยนะครับน่าจะพอคุยกันได้
อืม แต่ว่ามันจะไม่ส่งผลถึงภาพรวมต่อจากนี้ใช่ไหมครับอย่างที่พลโทพงศกรประเมินเอาไว้ว่าถ้าสมมุติเป็นไปตามที่ตั้งข้อสมมติฐานทั้งหมดเนี่ยอิสราเอลอาจจะปลอดภัยขึ้นจากปฏิบัติการที่อิสราเอลอาจจะจัดการกับฉนวนกาซาเนี่ย มันจะไม่ส่งผลระยะยาวต่อการที่คนไทยจะไปเป็นแรงงานที่อิสราเอล หรือว่าส่งผลต่อความปลอดภัยของคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลใช่ไหมครับ
คือ แรงงานไทยที่ไปเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาไปทางใต้นะเพราะว่ามีแม่น้ำจอร์แดนอยู่ แม่น้ำจอร์แดนที่จอร์แดนนั่นแหละมันเป็นแหล่งน้ำสำหรับทำเกษตรข้างบนก็กาลิลีก็จริงแต่ก็ไม่ค่อยมีการเกษตรเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะอยู่ทางข้าง
อืม ครับ
เมื่ออยู่ข้างล่างก็คือติดกับอียิปต์กับฉนวนกาซาใช่ไหมถ้าฉนวนกาซาปลอดภัยซะแล้วเนี่ยแรงงานไทยก็จะปลอดภัย นะครับอันนี้
อืม
จะพูดต่อก็ได้นะว่าจริงๆผมเนี่ยเป็นคนแรกๆเลยนะครับที่เริ่ม ส่งแรงงานเนี่ยไปอิสราเอล
ครับ
ลึกเป็นคนแรกๆบริษัทแรกๆของอิสราเอลมาติดต่อคุยผู้ที่ริเริ่มตรงนี้ก็คือพลเอกพิจิตร กุลวณิช นะท่านรับศิษย์เก่าอิสราเอลอยู่
อืม
ก็เลยมีความสัมพันธ์ที่จะส่งแรงงานไปแล้วแรงงานเหล่านี้กลับมาประเทศไทยเนี่ย มีเงินกลับมาแม้ว่าจะได้เงินน้อยนะทำงานหนักนะแต่เขาจะกลับมาเป็นแรงงานที่มีคุณภาพสูงมากแล้วหลายคนก็ตั้งตัวนี่ก็เติมนิดหนึ่งนะครับนอกเรื่องหน่อยขออภัย
อืม ครับ ครับ อ่ายินดีครับยินดีเพราะว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่อาจจะต้องคุยกันต่อในระยะยาวด้วยว่าต่อไปเนี่ยอนาคตของแรงงานไทยที่ไปอยู่อิสราเอลจะต้องมีการมาตรการดำเนินการหรือความปลอดภัยในแง่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเรามองภาพ กลับมาที่ท่าทีของรัฐบาลไทยแล้วกันครับพลโทพงศกรเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีแถลงการณ์ออกมาจากรัฐบาลคุณเศรษฐาออกมาจากกระทรวงการต่างประเทศ เป็นแถลงการณ์ที่หลายคนบอกว่าโอ้โหก็เป็นแถลงการณ์ที่ มุมหนึ่งก็ชัดเจน แล้วก็อาจจะมองว่าเป็นมุมที่เลือกฝั่งเลือกฝ่าย พลโทพงศกรมองว่ายังไงครับ
คือเรื่องของรัฐบาลก็ไม่อยากจะก้าวล่วงเนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะเห็นชัดเจนว่าวิธีการทำของฮามาสเนี่ย เขาละเมิดกติการะหว่างประเทศเรื่องเอาง่ายๆดีกว่าดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องแสดงจุดยืนที่มั่นคงนะครับว่าเราไม่สนับสนุนการก่อการร้ายไม่งั้นในการก่อการร้าย
ครับ อืม ครับ
ก็จะเข้ามาในประเทศไทย นั้นเราต้องไม่สนับสนุนการก่อการร้ายนะครับเราจะไม่พูดถึงการก่อการร้ายแต่การเราจะพูดถึงว่าการบุกรุกอธิปไตยประเทศอื่นที่ไม่ถูกต้องเหมือนกับที่รัสเซียบุกยูเครนนั่นแหละ
อืม
เราก็ไม่นะครับแล้วก็การที่
อืม
ใช้กำลังในการที่จับพลเรือนไปหรือว่าการ สังหารพลเรือนที่ไม่มีอาวุธเนี่ยเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้
ครับ
เอามาขยายความแล้วก็พูดจาในเวทีระหว่างประเทศผมเชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ยไทยก็ต้องแสดงจุดยืนตรงนี้เพราะว่าคนไทยได้รับผลกระทบ ถือว่าทั้งเสียชีวิตทั้งถูกจับทั้งบาดเจ็บจำนวนหนึ่งเนี่ยไทยต้องแข็งกร้าวพอสมควรครับเอางี้ดีกว่าก็ปั้นดีกว่าครับ
อืม อืม งั้นผมขอถือโอกาสนี้พูดถึงแถลงการณ์เมื่อวานนี้นะครับแถลงการณ์ของไทยต่อสถานการณ์การโจมตีอิสราเอลตามที่เกิดเหตุการณ์การส่งอากาศยานต่อสู้ไร้คนขับและจรวดจากฉนวนกาซาเข้าโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมในนามของรัฐบาลและประชาชนคนไทยกระทรวงการต่างประเทศขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนอิสราเอลสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดซึ่งก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์และความเสียหายต่อทรัพย์สินฝ่ายไทยขอแสดงความห่วงใยอย่างยิ่งต่อผู้บาดเจ็บโดยเฉพาะคนไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การใช้ความรุนแรงและการโจมตีที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรมในครั้งนี้รัฐบาลไทยขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะสร้างความตึงเครียดเพิ่มขึ้นและขอร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศในการประณามการใช้ความรุนแรงและการโจมตีในครั้งนี้รวมทั้งขอแสดงความหวังให้รัฐบาลอิสราเอลสามารถควบคุมสถานการณ์ให้กลับคืนสู่ปกติโดยเร็วนี่คือแถลงการณ์ที่ออกมาเมื่อวานนี้ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับมุมหนึ่งก็ถูกมองว่า อยู่ฝั่งอิสราเอลไหมแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็เป็นการประณามเหตุโจมตีที่ใช้ความรุนแรงแล้วก็ไร้มนุษยธรรม
คือเริ่มต้นจาก การประณามการโจมตีอย่างไร้มนุษยธรรมเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะครับส่วนอิสราเอลก็ต้องเห็นใจนะเพราะเป็นผู้ถูกรุกรานใช่ไหมครับอันนี้เป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วนะครับเป็นทางออกที่กลางๆที่สุดแล้วของไทยนะครับซึ่ง
ครับ
ยังไม่แข็งยังไม่เขาเรียกว่าไม่แรงถือว่าไม่แรงแต่ว่าก็อยู่ในพื้นฐานที่ ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่ใช้ความรุนแรงซึ่งผมเห็นว่าถูกต้องนะครับ ทีนี้เพียงแต่ว่าในขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องเกิดการ
อืม
บุกแล้วก็ ใช้กำลังกันค่อนข้างรุนแรงเนี่ย ประเทศไทยก็ต้องวาง position หรือเรียกว่าจุดยืนตัวเองให้ชัดเจน ว่าจะยังไง
ครับ
นะครับผมยังเห็นว่า
อืม
แนวทางเจรจาผมเคยคุยไปหลายครั้งแล้วนะครับจะจบเมื่อการทหารจบ ดังนั้นเนี่ยการเรียกร้องให้การมีการเจรจาเนี่ยน่าจะ น่าจะยากอยู่แต่เราสามารถจะเรียกร้องให้มีความยับยั้งชั่งใจได้อันนี้พูดได้นะครับก็เป็นข้อเสนอแนะไปก็แล้วกัน
อืม
จริงๆมันไม่ยับยั้งชั่งใจแล้วก็มันเป็นเรื่องศาสนาแล้วมันคงจะสู้กันเต็ม
ครับ
รอบนี้น่าจะแรงอยู่
อืม โอเคครับขอบคุณมากเลยครับพลโทพงศกรเดี๋ยวเราคงเห็นสถานการณ์ให้มันชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆตามเวลาที่ผ่านพ้นไปคงจะต้องมีการมาพูดคุยกันอีกรอบนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.